เตาก้อนยกได้บ่ไหลมา
ครับทุกคน ครับ มื้อนี้ขึ้นสูงครับมื้อนี้ ขึ้นมาเก็บยอดขี้เหล็กครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดแกงขี้เหล็กกันครับ ยอดขี้เหล็กกำลังปงครับ งามๆเลย แต่ว่านี่ไฟไหม้ครับ ดังไฟลวกมื้อนั้น หลังจากที่ขึ้นขี้เหล็กแล้วแล้วเนาะ ก็มาดังไฟครับ ไฟก็เป็นผมมาดังไฟ โดยใช้ถ่านอัดแท่ง ถ่านอัดแท่งที่ผมอัดเองครับ ก็ ที่ผมกำลังว่าสิทดลองเบิ่งว่าที่ผมอัดออกมาว่ามันสิใช้ได้บ่ ความแรงของไฟ การจุดไฟมันสิติด ส่ำใดมันสิกล้าดีส่ำใด ก็เลยเอาถ่าน ที่ผมอัดแท่งไว้ครับ มาดังเบิ่งทดลองเบิ่งมื้อนี้ ผลออกมาก็คือ ถือว่ากล้าดีอยู่ครับ การดังไฟการจุดไฟก็ ถือว่าเป็นปกติล่ะผมว่า แต่ก็มารอเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่าความทน การใช้งานระยะยาวมันสิ ใช้ได้โดนส่ำใด เดี๋ยวขอต้มขี้เหล็กก่อนครับบัดนี้
อืม
ครับ หลังจากที่ต้มแล้วเนาะ ก็มาใส่น้ำยานางครับ นี่เราก็สิแกงใส่หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็เพิ่มเติม เห็ดปวกครับ เห็ดปวกแต่สมัยเราไปหา ได้หลายๆพู้นล่ะ จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ นะ ตำเคียงใส่เรียบร้อยครับ พริกข้าวเบียร์เนาะ สุดท้ายก็คือ ยกไปตั้งเตาครับ น้ำปลาแดกลงไปครับ
มอมอมอ
โอ้ ไม่แม่ครัวลืมน้ำปลาแดกครับ เดี๋ยวต้อง
ทำนั่นก่อน
ครับน้ำปลาแดกลงไปครับ น้ำปลาแดกตาแม่ทองใบ บ่ทันซิมหรอกครับแต่รู้ว่าจางต้องเติมน้ำปลาครับ ครับน้ำปลาลงไป อ่ะครบแล้วครับผงนัวก็ใส่เรียบร้อยอ่ะยกไปตั้งเตาครับพี่น้อง ครับผม สุกแล้วบัดนี้ ต่อไปก็สิเป็น นี่ครับ ผักอีตูครับ ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนี่แหละครับ โรยลงไปเลย โอ้ เรียบร้อยแล้วครับปรุงหม้อได้ครับบัดนี้ ฝนก็ตกพี่น้อง ท่ามกลางสายฝน